จะทำยังไงให้คนเห็นเราดีครับก็หมายถึงว่าเราต้องทำตัวเองหรือทำพลังงานของเราให้เป็นยังไงคนก็จะเห็นเราเป็นแบบนั้นถูกไหมครับ
ถูกฮะ เราบันทึกความดีบ่อยๆเนี่ย จิตเราอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับไตรสรณคมอยู่กับหลวงปู่อยู่กับพรหมวิหาร
ครับ
อยู่กับบุญ อยู่กับโมทนาการทำโมทนาบุญ
อืม
อยู่กับการอ่อนน้อมถ่อมตน
ครับ
หลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าไปเนี่ย ความสว่าง มันอยู่ยาวอารมณ์เสียมันก็กลับ
ครับ
คลื่นมันต่อ คลื่นมันต่อไง ไฟมันไม่ดับ
ไฟไม่ดับ
ไม่ ต่อตลอด เวลามนุษย์เห็นวิญญาณเห็นมันก็ผ่านไป
อืม
คลื่นก็มาที่เรามันก็ไป
ครับ
มันเป็นวัฏจักร
อืม
เราเป็นตัว กระจายคลื่น
อืม
เหมือนไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
กระจายกระจายไปกับมนุษย์กระจายวิญญาณกระจายไปหมดตาหูจมูกลิ้นกายมันก็เลยไปตามนั่น
อืม
มันไปเองตุ
ครับ
อืม แต่สังเกตถ้าเราตั้งใจจริงๆทำจริงๆนะถ้าทุกวันจริงๆเนี่ย ในอนาคต ใครเห็นตู้เนี่ยเขาติดขัดอะไรมันจะโล่งเลยกลับไปโล่งเลย
อืม
ทีนี้เขาจะถามหาตู้ละ
ครับ
ตู้ไปอยู่ไหน เพียงจะถามหาเนี่ย
อืม
เพียงจะถามชื่อเนี่ยพลังงานก็ไปแล้วไง
โอ้
อ้าว
พอถามปุ๊บก็ต้องนึกถึงแล้ว
ไปแล้วไง
อืม
มันไปแล้วไงเพราะ
ครับ
เราพร้อมที่จะไปไง
เราก็ต้องพร้อมที่ให้ด้วย
ใช่
อืม
อารมณ์เราอยู่กับบุญไง
ครับ
เราต้องรู้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเลยอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ใช่นะ
อืม
อยู่คนเดียวก็ไปนะคนนึกถึงเรา
ครับ
ถ้าไม่มีใครนึกเนี่ยมันจะไปไหมเอา
อืม
ของที่มีอยู่ในโลกของดีที่ในโลกเนี่ยถ้าเราไม่นึกจะมาไหม
ไม่
ไม่อะ
อืม
ลองคิดดู <laughs> คิดง่ายๆตามความเป็นจริงนะ
ครับ
แค่สวดมนต์นี่แหละ หลวงตา ตัวไม่รวยเป็นไปไม่ได้หรอก แต่เรา ชินทางโลก
สิ่งทางโลก
คนที่เรียนมากทางโลกมันชิน
ครับ
ไปหมดละทางโลก
มันคิดอะไรก็ได้
แต่ทำไม่รู้ โลกในรู้บางคนโอ้โหเรียนเก่งมากนะ
ครับ
โลกในรู้ไปหมดละ
อืม
แต่ทำไม่รู้นะ เรียนมากรู้มากทางโลกโลภมาก
ครับ
เห็นเนี่ย
อืม
รู้หมดธุรกิจไปไหนก็เป็นเงินไปหมดนะ
อืม
ตายแล้วไปได้ไหม
ครับ
โอ้โห สู้คน พวกฤาษีนั่งหลับตาในในป่าในเขาไม่ได้หรอก
อืม
เขามีความสุขเขาถึงอยู่ได้ใช่ไหม
ครับ
มีอายุยืน หลายร้อยหลายพันปีด้วย
อืม
โรคไม่มีด้วย
ครับ
เพราะจิตควบคุมมันได้ไง
อืม
สามารถจะ ปรับท่าตัวเองได้อะ เหมือนเหมือนครูบาอาจารย์สมัยนี้หลายองค์ที่ท่าน เกิดกับคนตายนั่นแหละ
อืม
ไม่ต้องเข้าท้องนะ
ครับ
คนไหนนั่งอยู่ตรงเนี้ยจะไปแล้วเนี่ย เกิดกับใครดีว่ามันเห็นหมดอะ
อ๋อ
มนุษย์ในโลกนี่เห็นหมดเลยนั่งอยู่นี่เห็นหมดเลย
อืม
ก็เหมือนเรานั่งอยู่เนี่ยเรานึกถึงบ้านก็เห็นแล้วใช่ไหม
อืม
สถานที่เราไปเราเห็นหมดอะ
ครับ
แต่ถ้าเราฝึกเนี่ย เห็นยิ่งกว่านั้นอีก
อืม
ท่านว่างั้น เห็นแม้กับมันทำอะไรพูดอะไรคุยกันอะไร เพราะจิตเนี่ย
ครับ
มันเป็นตัวรู้ไง มันรู้เรื่องโอ้โห ขออย่างเดียวนะเนี่ยตอนเนี้ยใหม่ๆเนี่ยหยุด
หยุด
หยุดมัน
ทางโลก
ให้มันอยู่กับบุญ